สวัสดีครับกลับมากับช่อง Noname เหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้ใน Bed War นะครับ มันจะมีโหมดใหม่ซึ่งเรียกว่า Rush นะครับ ก็คือทุกอย่างจะเร็วขึ้นนะครับ Generator สร้างเงินอะไรพวกนี้ก็เร็วขึ้นหมดนะครับ แต่ทุกอย่างมันจะเต็มหมดเลยนะครับ แล้วก็คือ เกมโหมดนี้ก็คือจะพยายามให้ผู้เล่นนั้น จบเกมให้เร็วที่สุดที่จะทำได้นะครับ แล้วก็มันจะมีเราสามารถแบบโอ้สร้างเป็น สะพานได้เร็วมากเลยนะครับด้วยแบบขนแกะนิดเดียวเอง เพราะว่า ถ้าเกิดเราเปิด Bridge Mode นะครับ มันจะสร้างเป็นแบบโอ้สะพานยาวนิดใช้ได้เลยนะครับ โอเคเอาขวานปุ๊บแล้วผมก็ไปได้เลย อย่าลืมระเบิดด้วยดีกว่าระเบิดนะ โอเค แล้วพอเขาไปปุ๊บผมก็เฝ้าหลังให้เนาะ ไป โอเค มันต้องทำอย่างนี้ โอเค มันแน่ ผมแน่สาย โอเค มันยังไม่สายไปนะครับ <laughs> ผมไม่ได้เล่น Bed War นานนี่เล่นไม่เก่งเลย ตอนนี้ผมไม่ได้ PVP อย่างนี้นานนะ ผมเล่นแต่ Skyblock โอเค ผมเปลี่ยนด้านไมค์นิดนึงนะครับ อ้าว เฮ้ย ไม่ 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 ไม่นะ ไม่นะ ตาย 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 ทีมน้ำเงินตายแล้วนะครับ ทีมแดงก็ ทีมผมก็ไม่ไหว ไม่ค่อยอยู่ไม่ค่อยรอดแล้วนะครับ อย่างน้อยก็มี sharpness นะครับ sharpness นี่เป็นแบบอัปเกรดที่ผมชอบที่สุดในเกมเลยนะ มันแบบเพิ่ม damage เยอะมากเลยครับ คือได้ sharpness ทีเดียวนี่คือแบบทีมเราจะสามารถ เฮ้ย โอเค ไม่ โอเคครับ เรามาดูกันนะครับว่าในโหมดใหม่นี้ผมต้องใช้กี่ตาถึงจะชนะได้นะครับ ผม เอาใหม่นะครับ เอาขวานมา1อันแล้วก็ไปผมก็ไปเลยนะครับทีนี้ ต้องเล่นเร็วๆนะครับ โหมด activate แบบนี้ง่ายนะครับ ไม่ โอเคผมใช้ bridge mode ไม่ชินเลยอ่ะผมกะจะแบบเนื้อแบบวางให้มันมีสะพานมากันหัวมันนี้แต่ไม่อะผมลืมไปว่าผมปิดโหมดมันอยู่นะครับ แล้วมันมาถึงข้างบนหัวเราแล้วแล้วมันหายไปไหน เหมือนกับว่ามัน ช่างมันเถอะ เอาสีน้ำเงินก็มาด้วยสวยแล้ว ไป ผมจะไปโจมตีทีมสีน้ำเงินเลย ไม่ ผม PVP ใช้ได้นะไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ว่าผมก็ PVP ได้นะ Golden Apple ผมยังไม่อยากตายผมยังตายไม่ได้นะ ตอนนี้ ผมตายเร็วขนาดนี้ไม่ได้ โอเคผมว่าผมต้องรีบหนีกัน ผมคงสู้ไม่ได้2 ต่อ 1ไม่ ตานี้ผมมั่นใจว่าผมชนะครับผมชนะแน่นอนผมชนะแน่นอนตานี้ครับผมจะชนะในแค่ตาที่3นะครับไม่แพ้แน่นอนตานี้ โอ้ my god โอเคผม ลืมเรื่องไอ้ไข่สะพานนั้นไปเลย ปิดโหมดปิดอยู่นะ เฮ้ยไม่กลับมากลับมา กลับมา บายกลับมาสัตว์ อ้าวอ๋อทีมผมอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะผมงงอยู่ ไม่ อ๋อมันอยู่นั้น ไม่ โอเคผมแน่ได้คิวนะเมื่อกี้ผมแน่ได้คิว ผมได้คิวไหมผมไม่ได้คิวนะครับแล้วมีใครมาไหม ทีมผมยังอยู่ไหมโอเคทีมผมยังอยู่โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาผมต้อง เอาดาบก่อน เฮ้ยไม่ ไม่ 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 โอเค ผมตายไม่ได้แล้ว ผมตายไม่ได้แล้วช่วยด้วย ผมไม่น่าจะชนะแต่ว่า ผมก็พูดแบบนี้ทุกตาแหละ ตานี้ผมน่าจะชนะ โอเคไปเถอะ ไม่ผมยังไม่ไปกัน ไม่ ผมเล่น Bed War เก่งมากเลยนะครับเห็นไหม ส่ง เรา respawn เร็ว มีเช้าเนี่ยแล้ว โอเคผมโดนลุม2-1นะดังนั้นเมื่อกี้ผมยังฆ่ามันได้นะผมยังเล่น Minecraft เป็นอยู่ ของไว้ก่อน ทำไมผมไม่เอาเพชรสัก4 เม็ดสัก 2-3 เม็ดเนาะ มีระเบิดผมเหมือนได้ยินเสียงระเบิดผมเห็น Ender Pearl ซึ่งมันโยนไม่แม่นนะครับ ไม่ ที่ผมตายแน่นอน ไป โอเคมันสายไปหน่อยแต่ว่าผมติดอยู่ในนี้ โอเค เราเกือบสายไปหน่อยแล้วนะครับเกือบไปแล้วเกือบมากอะเกือบเกินไปหน่อย ไม่มันเป็นไปไม่ได้ผมตายแล้วแน่เลยผมไม่มีขนแกะด้วยทีมไหนผมทีมโอเคทีมผมตายแล้ว ผมไม่ต้องกลับไปหามันแล้ว ไม่ ไม่ ไป อย่าตายนะเพื่อน อีกช็อตเดียวช็อตเดียวโอเคผมว่าผมไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ เอาดิมาดิ มันหลอกผมนิดนึง โอเคทีมเราตายแล้วนะครับ <laughs> โอเคอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเกือบแล้วนะครับเมื่อกี้ผมทันเวลาพอดีเป๊ะเลยนะครับ ไม่ มันไม่ตก อ๋อโอเคยังไม่แพ้นะครับทีมผมโคตรโหดเลย โอเค ไม่ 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 โดนลุมช่วยด้วย ไม่นะไม่นะไม่นะ ไม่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 นะไม่นะไม่แกอย่าแกอย่าแกอย่าไม่ไม่ โอเคเกือบติดแล้ว โอเค ยังรอดอยู่นะครับ โอ้ my god ผมไปทำลายทีมแดงก่อน ไม่ ไม่ ไม่ไม่ โอเคนะครับผมเพิ่งรู้ว่าราคาของไข่สะพานมันราคาแค่หนึ่งนะครับ ราคาแค่หนึ่ง emerald นะครับ เฮ้ยบายไม่ เฮ้ยไม่ ไม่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  ไม่อีกนิดเดียวเองอ๋อ เอ้ยไม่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 แกทำอย่างนี้ไม่เราที่แกทำงี้ไม่ได้แกทำงี้ไม่ได้แกทำงี้ไม่ได้ฆ่ามันฆ่ามันโอเคผมเกือบตายตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมเริ่มเกมแล้ว อย่าบอกนะว่านั่นทีมสีอ๋อมันยังไม่ตายนะครับสุดยอดเลย โอเคผมต้องรีบหนีแล้วผมคิดว่านี่ไม่สถานการณ์ดีที่ผมควรจะอยู่ฐาน ผมแหลกนิดนึงแล้วก็ ว้า อะไรอะน่ะเฮ้ย เฮ้ยมันเก่งเกินไปนะครับ ผมมีแผนนิดนึงก็คือผมจะรีบไปตรงกลางก่อนเลยแล้วก็ เนอะไหมไม่แบ่งเพชรให้เขาอะ ปึ๊บไม่ โอเค โอเค ปิดมันไปปิดมันไว้อย่างงี้ เพชร4 เม็ดแล้วสุดยอด โอเคผมได้ sharpness แล้วนะครับตอนนี้ อ๋อทีมสีน้ำเงิน <laughs> ผมทิ้งเพื่อนผมไว้อย่างนั้นนะครับ ว้า มันโดน knockback ไปไกลเกิน ทีมฟ้ายังไม่ตายใช่ไหมผมอยากจะคิวสักคนอ่ะผมอยากจะฆ่าสักคนผมอยากจะทำลายสักทีมหนึ่งอ่ะ อ้าว อ้าว บาย ทีมอะไรนั่นทำลายผมทีมเหลืองเหรอ เออ เซ็ง โอเค ผมเก่งกว่า ผม PVP ใช้ได้นะ ผม PVP เก่งกว่าหลายคนในเกมนี้ โอเค แต่ว่าผมจะไม่อยากสู้กับคนใส่ชุดเกราะเพชรมากเท่าไหร่ ผมแบบไม่อยากสู้กับคนใส่ชุดเกราะเพชรเลย ไม่ ผมติดอยู่ ผมเผลอเปิด Caps Lock นะครับ ผมก็เลยเป็น capital letter ทุกอันเลย ไม่เป็นไร ผมเข้าไปสู้นะครับ ครั้งนี้ผมจะเอาเป็นไข่นะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ศัตรูอยู่ทางนี้ใช่ไหม Bridge Mode Activate แล้วก็ไปเลยนะครับ เฮ้ย ผมควรจะรีบกลับ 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 ผมควรสุดๆที่จะรีบกลับ ผมควรจะรีบกลับเกินไปอ่ะ ไปเก็ต ผมควรรีบไปเอาเพชรเร็ว รีบไปเอาเพชรแล้ว เร็ว เอาเพชรมา ไม่ ผมอย่าโดน อย่าลุมกันนะ ผมอยากโดนลุมสองทีมพร้อมกัน สุดๆเลย โอเค มันหนีไป ตอนแรกถ้าเกิดว่ามันทำ ถ้าผมฮิต ถ้ามันฮิตผมหนึ่งครั้งก็คือผมตายเลยนี่ โชคดี โชคดีที่มันคิดว่าผมเก่งกว่ามันนะครับ ไม่เอานะ อย่าเล่นอย่างนี้ โอเค โชคดีนะครับ มันไม่ได้เก่งขนาดนั้น โอเค สีน้ำเงิน ไม่ ไม่ อย่าทำอย่างนี้ ไม่ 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 แกตาย ไป ฆ่ามัน โอเค ผมไม่น่าจะไหวนะครับ ผมน่าจะไม่ไหวนะครับ ผมไม่น่าจะไหวแบบสุดๆเลยนะครับ ผมน่าจะแบบไม่ไหวแบบไม่ไหวเลยนะครับ ไม่นะ อย่าทำอย่างนี้ <laughs> ผมมีดาบหินเอนชานผมควรเข้าไปไหม ให้ทีมมันหันหลังก่อนนะครับ ไป ปึ๊บ สุดยอด โอเค เอ๊ โอเค แล้วก็มี emerald อยู่2เม็ดเลยนะ โอเคงั้นผมขอไข่1ฟองพอ แล้วผมก็เก็บเพชรไว้ แล้วเก็บ emerald ไว้สำหรับอย่างอื่น โอเค ทีมเทานั้นยังอยู่นะ ต่ำเกินนะ มันไม่เห็นใช่ไหม มันเห็นแน่นอน <laughs> มันเห็นแน่นอน ผมกลัวตกตลอดเวลาเลย อ้าว มีคนโยนมา โอเค อย่าทำอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ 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 เตียงพังแล้วก็นะ ไม่เฮ้ย ไม่ ไม่ เฮ้ย ไม่ ไม่ เป็นไง Rush mode activate นะครับ โอเค ผมคิดว่าผมจะฆ่ามันได้เลย โอเคเกือบแล้ว ไม่ ไม่ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกพ่อ ใจเย็นๆลูกพ่อใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ โอ้ผมจะเป็น เอาเพชรก่อน ไม่ตายเร็วตายเร็วอ๋อมันตกได้ไง โอเคสงสัยเพื่อนผมไม่มีขวานอ่ะครั้งนี้ผมมีดาบเหล็กเลยนะ แล้วก็มีขวานด้วย ถ้าครั้งนี้ผมแพ้เอกนี่คงจะเป็นไปไม่ได้นะ อ๋อตายตาย มันมองอะไรอยู่ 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 เดี๋ยวผมตกอีก มีทางลงอะไรที่ไม่เจ็บไหมเนี่ย โอเคโอ้แค่คิดเดียวผมก็ฆ่ามันได้แล้วเนี่ย อ้าว อ๋อไอคนที่ว้าออกไปก็คืออ๋อ โอเคผมโง่เอง ผมโง่เองนะครับเมื่อกี้ ผมลืมไปว่าผมอยู่ทีมขาว เฮ้ยตาย โอ้ชุดเกราะเพชรโหดอยู่ผมควรรีบเอาอ่ะเออนี่ไงชุดเกราะเพชรแล้ว นี่นะครับในชุดเกราะเพชรเออใช่ชุดเกราะเพชรนั่นแหละผมเกือบเรียกว่าชุดเกราะ emerald แล้วนะ โอ้ทีมแดงโคตรดูผมคิดว่าทีมแดงแน่โหดนะครับ ดูดิ มันทำลายแบบแทบทุกทีมเลย นั่นไง เฮ้ยไม่ อ้าว จะตายนะที่เตียงอย่าเพิ่งพังนะ ฮ่า กลับมาทันเวลาพอดีเป๊ะเลยนะครับ โอเคผมลืมซื้อ It's a Trap ผมก็เลยไม่รู้นะครับว่ามันจะกำลังจะมา ช่างมันผมมีเพชรโอเคเมโรอยู่แค่ อ๋อสุดยอดเลยทีมผม yes สุดยอดตายแล้วนะครับ ทำไมผมไม่เห็นใคร บาย มันโชคดีมากเลย yes โอเคนะครับผมชนะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ